โซเชียลโผล่เฉลยความจริง แทนธนัชชา ที่แท้น้องมีแฟนอยู่แล้ว จากกรณีสาวแทนธนัชชาที่ถูกจับโยงความสัมพันธ์กับน็อตวิศรุตสามีของนางเอกดังชมพู่อารยา ล่าสุดคุณจินนี่ ซึ่งอ้างว่าสนิทกับสาวแทนธนัชชา และยังทำงานที่เดียวกัน พร้อมเผยนิสัยที่แท้จริงของน้อง โดยเธอบอกว่าสงสารน้องมาก น้องยังเด็กกำลังตั้งใจทำงานต้องมาเจออะไรแบบนี้ และข่าวนี้ไม่มีมูลความจริงเลย ต่อมามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์อีกว่า confirm จากแหล่งข่าว แทนไม่ใช่มือที่ 3 อย่าโยงมั่ว ถ้าแอบกินน็อตจะมากดไลค์เป็นหลักฐานทำไม หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่น แทนเขามีแฟนของเขาแล้วเนอะ และแฟนเขาก็รู้จักกับพี่น็อตนะคะ เจ้าของฟิตเนสก็คือคุณน็อต แล้วน้องคนนั้นเป็นโค้ชอยู่ที่นั่น โล่งมากค่ะ เราโล่งมาก ไม่อยากให้เป็นคุณน็อตกับแม่ชมเลย เราชอบคู่นี้มาก ตอนเห็นข่าวเราก็ช็อกสุดๆเลยค่ะ คิดไว้แล้วว่าไม่ใช่แน่นอน พ่อไม่แลกหรอกค่ะ ได้ไม่คุ้มเสีย น้องเขาเป็นโค้ชที่ฟิตเนส
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ